ตอนนี้ท่านคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าตอนนี้คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อยู่เขาก็ยังบอกว่า ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการเทียบเชิญใดๆ นะจากพรรค รัฐบาลมัมอิงยังไม่มีการเทียบเชิญครม.มัมอิงหนึ่งก็ยังจะไม่มีประชาธิปัตย์เพราะว่าไม่มีใครมาเชิญ แล้วก็ตอนนี้พรรคร่วมเขาก็ส่งรายชื่อกันไปเกือบหมดแล้ว ก็คงไม่ได้ร่วมละนะ ก็คงไม่ได้ร่วมละ เพราะลุงป้อมเขาก็ส่งชื่ออะไรไปครบละ ข่าวว่าจะไม่มีลุงป้อมไม่มีเหมือนเดิมนะตอนนี้ส่งชื่อไปครบจนสิ้นซากแล้วถามว่าจะเอามาเติมไหมอีก10กว่าเสียงก็พักก่อนไม่เติมแล้ว ทุกวันนี้ก็คือล้นแล้วทะลักทะลักทะล้นถล่มทลาย นะก็อยู่กัน เงียบๆกันไปก่อน ไม่มีมันเต็มมันแน่นอก ตอนนี้ก็คือ วุ่นวายกันอยู่นะศึกชิงเก้าอี้ดนตรีบางคนบอกว่าการจัดโผครม.ยากไหมยากเพราะคนมันเยอะกวนมันแยะ วุ่นวายเหมือนตายวันแรก ไม่ปาน เพราะว่าทุกคนก็อยากจะมีที่มีจุดยืนมีแสงอะไรต่างๆนะมีงานให้ทำ มีกระทรวงอยู่นะ หลายๆคนตอนนี้ ในโควต้าของพรรคเพื่อไทยเองบางคนก็ชื่นชมนะกับรัฐมนตรีที่ทำงานอยู่บางคนก็สาปชนิดแบบหนักๆเฉพาะในเรื่องของด้านงบประมาณต่างๆบางทีงานการอาจจะไม่ทันอาจจะเกลอาจจะอะไรไปเดี๋ยวจะอ่านอีกรอบหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของ กีฬา นะกีฬาเขาไฟลุกกันอยู่ตอนนี้ นะท่านเสริมศักดิ์ก็ต้องรับงานใหญ่ไป ประมาณนี้ นะประชาธิปัตย์ พรรคใหญ่ๆโตๆนะเหลือสสน้อยๆตอนนี้ เขาบอกไม่มีการทำพรรคแตกไม่แตกเขาไม่เชิญค่ะ เขาไม่เชิญอยู่ตอนนี้